มันรวมอันเกี่ยวกับพวกน้ำพริกของเมืองไทยเลยนะทุกคน
อืมทุกอย่างนั่นแหละ
ซึ่งว่าปึ้มตัวนี้เป็นที่ว่า เอฟ ซี เคยฝากมาให้แต่โดนแล้วนะทุกคนแม่น
แม่น น้ำพริกเมืองไทยที่เป็นสูตรโบราณนะทุกคนเห็นบ่นี่หลักๆคือจะเป็นโบราณเลย นี่นี่นี่สาวโสเออนี่เลยทุกคน
นี่นี่นี่ถ้าเราจะมาปฏิชีนี่นะทุกคน
น่ากินแฮงเอาแตงโมมาใส่กับปลาแห้ง
เอามาตำเนื้อปลากันท่าเลยนะ
อ่ะตอนนี้ก็เรื่องไล่แล้วทุกคนแต่ว่ากินแล้วก็เมนูนี้เป็นของหวานหรือของคาวทุกคนเพราะว่าจะกินกับแตงโมนี่นะยังบ่แห้งเด้อซาโซ
ไม่อย่างนี้บ่วิ
อันนี้คือปลาคอปลาคอย่าง
อ๋อ
ปลาคอห้วยปลาคอหน้าแบบ
บ้านๆเลยเป็นบ่ตัวนี้
อ่าบานๆแบบหอห้ากระซื้อได้มื้อวานนี้ทุกคนเชื่อบ่ว่าเมนูนี้ซาโซอยากจะทำมานานแล้ว
แม่น
นะทุกคนอ่ามาพิมพ์ก็สบายดีก่อนสบายดีจ้าทุกคนวันนี้พบสองซาโซแซ่บนัวนะจ๊ะส่วนวันนี้ซาโซจะมาเฮ็ดเมนู <laughs> แตงโม
ชื่อเมนูอย่างนี้โซๆก็ยังบ่ฮู้
ไม่ก็ แตงโมปลาแห้งไม่แล้วแตงโมปลาแห้งก็คือเป็นเมนูอาหารไทยโบราณนะทุกคนบ่าวพิมพ์ก็ย่างปลาไว้ไว้แป๊บนึงก่อนเพราะว่าต้องได้ใส่ความแห้งพอสมควรอันนี้เราก็ห้ากะย่างไว้ทุกคน
แต่ว่าต้องเอาเนื้อปลาเนาะบ่พิมพ์เนาะมาเฮ็ดซึ่งว่าก็งงแล้วก็แปลกแล้วก็เป็นหยังที่ว่าแบบน่าสนใจแรงนะทุกคนเมนูนี้นะ
ยังบ่แห้งดีเทื่อ แม่น แม่นเดี๋ยวปลาของเราก็ย่างแบบบานๆเลยซะโซเอาไฟมานี่ย่างนี่เลยทุกคนปลาคอนะปลาคอเพราะว่าส่วนหลายเขาจะใส่ปลาคออย่างเดียวเนาะ
แม่น
ปลาอื่นก็ได้คือกันแต่ว่าสูตรแท้ๆคือต้องปลาคอเท่านั้นปลาคอเท่านั้นทุกคนเอามามอบหน้าที่ซาวโซ่ซะต่อไปก็จะแม่นเห็ดเมี่ยงต่อกะเดี๋ยวเขาจะโซ่แนะนำเลยไป
สบายดีจ้าทุกคนสาวโซเองสักว่าเมนูนี้เทือกเขาเจ้าอ่าตามที่สาวโสได้ยินมาเป็นเมนูคลายร้อนว่าซั่นบ่พิมพ์
ไข่ฮ้อน
แม่นแต่ว่ามื้อนี้อากาศบ้านเราก็เอาหั้นน่ะทุกคน
แสดงว่าเราต้อง อ๋อเราต้องเอาเมนูนี้ไปกินอยู่ที่หิมะฮิไหนวะ
คลายร้อนได้บ่พิมพ์แม่นแต่ว่าก็ถ้าโซก็แปลกบ่รู้ว่าสิเข้ากันหรือบ่นะทุกคนเมนูนี้ปลาย่างน่ะมากินกับแตงโมหั้นน่ะบ่พิมพ์
อ๋อไป ระหว่างของคาวของหวาน
แม่นแม่น
แตงโมก็หวานอยู่แล้วแต่ว่าปลาข้อก็คือเป็นเนื้อเป็นปลาที่ว่าค่อนข้างจะคาวเลย
แม่นคล้ายๆเป็นของคาวนะทุกคนสาวโสก็บ่เคยกินแล้วก็บ่เคยเห็นนะเมนูนี้แต่ว่า
ขนาดเมาอ่ะ แมน อืม
เห็นมาโดนแล้วซั่นซะ
อือฮึ
แต่ว่า
หน้าตาน่ากินหลายได้ซะโซ
แม่นตาน่าแซ่บนะทุกคนซึ่งว่าเป็นเมนูโบราณนะทุกคน
ซะโซเอาสูตรมาใส่ลองไปเอาที่มาของสูตรให้เบิ่งก่อนนะ
ได้ได้
เพราะว่าสูตรนี้เราได้มาจากอ่าบ่เป็นสูตรทุกคนเมนูนี้เราได้มาจากอ่าปึ้มที่ว่ามีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่ว่าเพิ่นเคยส่งมาให้พวกเราเมื่อโอ้หลายเดือนแล้วทุกคนสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วแหละตั้งแต่เราเริ่มทำเมนูอาหารไทยเดี๋ยวจะส่งมาเอามาเบิ่งว่าสูตรนั้นเป็นแบบใดนะกับเมนูอันแตงโมปลาแห้งอ่ะ นี่
ซึ่งว่าอยากบอกว่าทุกคนน่าจะเห็นเฮาเฮ็ดน้ำพริกหลายแหละทุกคน
มันจะส้มมุนมาวันนี้
เพราะว่า
อือฮึ
ตามตัวนี้น่าจะมันรวม มันรวมอันเกี่ยวกับพวกน้ำพริกของเมืองไทยเลยนะทุกคน
อืมทุกอย่างนั่นแหละ
ซึ่งว่าปึ้มตัวนี้เป็นที่ว่า เอฟ ซี เคยฝากมาให้แต่โดนแล้วนะทุกคน
แม่น มีครบเลยทุกคนเป็นน้ำพริกหลายๆเมนูที่ว่าเราบ่เคยรู้มาก่อนว่า
เดี๋ยวจะซอกก่อน แม่น
น้ำพริกเมืองไทยที่เป็นสูตรโบราณนะทุกคนเห็นบ่นี่หลักๆคือจะเป็นโบราณเลยเราบ่คิดบ่ฝันว่าบางบางยะบางเมนูหั้นนะบ่คิดว่าเขาจะเอาวัตถุดิบอันหยังมาเฮ็ดเป็นน้ำพริกได้เนาะซะโซ
แม่นแม่นสิว่าเขาเจ้าบอกอยู่นี่หมดเลยนะทุกคน
ซะโซน่าจะอยู่แถวต้นๆนี่แหละเดี๋ยวซะโซซอกไปหนึ่งคนนี่คือปึ้มที่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้นะเป็นน้ำพริก แต่ว่าเราไปสะดุดตานำเรื่องของน้ำพริกแตงโมทุกคน แตงโมบ่แม่นน้ำพริกแตงโมแตงแตงโมปลาแห้งซะโซเปิดไปเลยเปิดไปทีละใบ
หรือว่าตัวนั้นมันอยู่ปฏิทินติบ่พิมพ์
ฮะ
ไม่มีปฏิทินเกี่ยวกับพวกอาหารเด้ก็
แม่นบ่เดี๋ยวซ้อมก่อนพอมีหลายแฮงทุกคน เดี๋ยวซะโซซอกมันกระทะบ่อยู่นี่ก็น่าจะเป็นอยู่นำปฏิทินอาหารไทยเห็นบ่เห็นบ่
บ่บ่เห็น
อ่ะเดี๋ยวจะโซ่ไปเอามาเบิ่งนี่เลยทุกคนเมนูที่ว่าเพิ่นส่งมาให้พวกเรานะมีหลายแฮงต่อไปนี้เราก็จะพยายามแบบทำจากปึ้มเมนูอาหารไทยที่เป็นตำราแบบนี้เลยนะเพราะว่าทุกสูตรเนี่ยคือแบบไทยแท้ๆเลยทุกคน บางคลิปที่ว่าเราเอามาทำมันอยู่ในโซเชียลมีเดียแบบเป็นคลิปเขาซ่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันก็อาจจะเป็นแบบสูตรใหม่ๆได้ที่ว่าเป็นการปรับปรุงนี่ประมาณนี้แหละนี่ๆๆซาโซเออนี่เลยทุกคน
นี่นี่นี่ถ้าเราเห็นปฏิทินนี่นะทุกคน
น่ากินแฮง
Watermelon ใช่ป่ะบินชู
แม่น
ไว้จากยางนี่นะทุกคน
ก็คือแบบเอาแตงโมมาใส่กับปลาแห้งก็คือปลาซ่อนนะนะทุกคนสูตรนี้เลยเดี๋ยวเออแบบนี้เลยเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะขึ้นสูตรให้เบิ่งเลยว่าเขาใส่หยังแด่นะทุกคนไปซาโซเริ่มลงมือเลย
ไป
ทุกคนตามคอมเมนต์เลยบ่าวพิมพ์คือเห็นคลิปเมื่อวานนี้เลย
ว่า
มีอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์บอกว่ามีวิธีเดียวซาโซที่ว่าอยากจะซอยอ่าหัวหอมแดงแล้วบ่ให้น้ำตาไหล
แม่น นั่นก็คือ
คือ หาบ่าวพิมพ์ซอย และมื้อนี้ก็ได้ตามนั้นแล้วทุกคนบ่าวพิมพ์เป็นคนซอยหัวหอมแต่ว่าซาโซเป็นคนใจเอากลางป่าออกนะก็คือปลาซ่อนนี่ก็คือแบบถ้าเบิ่งเด้อซาโซปลามันจะบ่แห้งนะทุกคนปลาบ่แห้งนี่แต่ว่าในสูตรเขาบอกว่าสามารถเอามาตำแล้วไปผัดได้เนาะซาโซเนาะ
แม่นแม่น
อืมซาโซพยายามเว้าได้บ่แม่นบ่พิมพ์เป็นเชฟได้บ่พิมพ์เป็นผู้ซอยเชฟได้อืม
เอาให้บ่พิมพ์อยากเว้าก็เลยปะให้เว้านะ
มามื้อนี้บ่พิมพ์จะร้องไห้
นั่งบ่เอาบ่บ่พิมพ์
บ่บ่บ่เอาแต่ภาพยนตร์
แหน่
คนละนั่งนะซาโซอันนี้นั่งป่านั่งภาพยนตร์
แห
เล่นได้ทุกดอกแต่ว่าคนขำไม่มี
เดี๋ยว เอฟ ซี คอมเมนต์ข้ามให้ คอมเมนต์ข้ามให้บ่พิมพ์เลยทุกคน กดหัวมาก็ได้
เดี๋ยวบ่าวพิมพ์ก็ซอยหอมก่อนทุกคนลองเบิ่งว่าบ่าวพิมพ์จะร้องไห้หรือบ่เดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะเฮ็ดตาโตๆเลย
บ่เบิ่งมันพุ่นล่ะ <chuckles>
<laughs> ก็จะ
ขนาดสาวโสบ่เบิ่งได้หลับตาไปทางอื่นได้มันก็ยังว่า เป็นมาตัวเองว่าแซ่บ
คงจะไม่รอดนะ แต่บ่าวพิมพ์เชื่อว่าซาโซอยู่ไกลๆส่ำนี้ก็บ่น่าจะรอด แต่ว่าอาหารไทยค่อนข้างที่จะใส่หัวหอมหลาย <laughs> ก็เลยว่าต้องได้
บ่มีเทื่อใดที่ว่าซอยแล้วบ่ให้นะทุกคนน้ำตาเนี่ยมันมาทุกดอกแท้ๆทุกคน
นี่เขาจะซอยหยังก่อนในสูตรเขาจะซอยแบบบางๆแล้วเอาไปไปทอดเนาะ
แม่นๆนะทุกคนถ้าลุ้นนำกันว่าเมนูนี้
ทอดไปเจียว อืม
รสชาติโซคิดบ่ออกนะบ่ฮู้ว่าอีเป็นแบบใด
แม่น คิดบ่ออกแล้วก็เป็นเมนูที่น่าสนใจแล้วก็อยากลองอยากลองทุกคน
แม่น อยากลองแรงเขาต้องการเอาปลาช่อนมาเฮ็ดเท่านั้นนะทุกคน
แม่นปลาแห้งที่ว่ามันก็มีคือกันทุกคนแต่ว่าสูตรที่เขาบอกเป๊ะแท้ๆต้องเป็นปลาช่อนเท่านั้น
แม่น
เป็นอาหารนั่นเด้ซอโซนอกจากจะเป็นอาหารโบราณแล้วยังเป็นชาววังอีก อาหารเมนูชาววังอีกนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาว่าซอโซจะเฮ็ดผ่านหรือบ่
แม่นๆ อันนี้บ้านเราเอิ้นปลาหยังบ่พี่
ปลาค่อ
ปลาข่ออ๋อ
ปลาค่อหรือปลาช่อนระหว่างกลางเด้อซอโซกลางออกกลางเราเก็บไว้นี่ก่อนเพราะว่าแม่นบ่าวพิมพ์จะเอากลางไปทอดกรอบแม่อะไรวะแห่ตลอดนะคนเจ็บคอ
ให้บ่พิมพ์กิน <laughs>
<laughs> เอาเดี๋ยวบ่าวพิมพ์ข้อลงมือซอยซาโซ่มื้อนี้นะ
แม่นก็คือถ้าบ่พิมพ์
ทอด
ผัดหัวหอมท่าเลยนะทุกคนทอดกรอบๆนี่แล้วยังบ่แล้วบ่พิมพ์มาคั่วอันหยังเกาะมาเจียวหัวหอมนี่ใส่อีกนะบ่พิมพ์ลองคิดลองเดาใส่ซาโซบ่จะเป็นแนวใดนี่
แม่นบ่าวพิมพ์จะ ก็ถือว่าซอยหัวหอมไปทอดไปไปเนี่ยก็ไปทอดหอมๆนั่นแหละเนาะแล้วก็มามาโรยโอ้ยมาเดี๋ยวว่า
แม่นๆ
บ่ <laughs> าวพิมพ์ก็ไปสร้างอธิบายให้ซาโซ่ลงมือทำให้เบิ่งเลย
แม่นอยากรู้ว่าทุกคนเคยกินเมเมนูนี้กันแล้วบ่ทุกคนเป็นเมนูโบราณนี่นะเพราะว่าหลายคนก็ยังมันบ่เคยเดะบ่พิมพ์คืออ่าอาหารอันต่างๆที่เราเอามาบางอะแม่น
อือฮึ บางเมนูเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินเทื่อนะทุกคน
อืม
ยังบ่ทันได้กินเทื่อว่าซั่นซะ
ก็เลยว่าพวกเราลองก่อน
แม่น
มาเดี๋ยวว่าพิมพ์ข้อทอดอันทอดทิ้งซาโซ่เฮ้
แน่
ทอดอัน <laughs> หอมหัวแดงก่อนนะให้ซาโซ่กันทุกคนไปบ่รอดให้ซาโซ่ทำตามเคยเอาทอดกระเทียมก่อนเฮ้ยทอดหอมแดงหอมบัวนะทุกคนแล้วก็แตงโมให้ไปครึ่งหนึงแล้วทุกคนน้องแทนคุณเอาไปกินแล้ว
น้องใส่ไปสะลองก่อนหมู่นะทุกคนน้องเพิ่นก็มักแฮงแตงโม
แมน แมนแตงโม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 ลูกโตๆเล็กๆนะ
แน่ <chuckles>
อันนี้เป็นลูกเล็กทุกคนเป็นลูกใหญ่อาจจะโซ่อันเจียวอันนี้หอมกันทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ มาในระหว่างรอ
มาระวัง
รอ เอาซาโซ
ในระหว่างที่เรารอท่ากระเทียม <laughs> ลงโบแต่กระเทียมนะทุกคน
บัวหมูแดง
เอามาตำเนื้อปลากันท่าเลยนะ
มาแต่ว่าพิมพ์ข้อคนอันหม้อซาโซ่กัน ไม่หม้อแล้วทุกคน เอ้ย จะไม่ จะไม่หมดแล้ว ที่ว่าเขาจะทอดทั้งเรื่องเลยเนาะซาโซ่เนาะ
แม่นทอดกรอบเลยเอาเรื่องกรอบเดี๋ยวบ่แม่นเอาไหม้เดี๋ยวบ่พิมพ์เด้อ
อืม
มันเดี๋ยวซี่แรกคือหน้าบ่พิมพ์บ่ได้เด้
นี่ นี่ทุกคนเนื้อปลาซ่อนนะ ข้าวนวลคือแบบหน้าบ่พิมพ์เลย
แน่ มันบ่น่าจะแม่นแล้วซั่นเนื้อปลอมแล้วนะ
ในสูตรบ่พิมพ์ขึ้นมาเบิ่งคือเก่าทุกคนเขาจะใส่ปลาประมาณนี้แหละก็แบบบ่บ่แบบยางบ่แห้งหลายแล้วก็ไปไปผัดให้แห้งเนาะโซโซ
แม่นแม่น
อืม มาอันนั้นก็สิให้ไหม้หมดแล้วทุกคน เตรียมก็จะไหม้เอ้ยกระเทียมนี่ละ หัวบัวก็สิไหม้ละ อ้าว ขั้นตอนต่อไป ทำยังต่อซะโซนี่
เอาเนื้อปลาของเรามาผัดแห้งนะทุกคน
อืมนี่เลยทุกคนเนื้อปลากับแบบอย่างบ่แห้งดีนะเขาบอกว่าให้สามารถเอามาผัดได้ผัดแบบบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ
แม่น
ผัดให้เรื่องกรอบนั่นแหละอ่าให้แห้ง ก็พิมพ์ว่าเบิ่งสูตรมาแล้วคล้ายๆกับเป็นอันท็อปปิ้งเนาะซะส่วนเนาะเนื้อปลาเขาโรยใส่ในอัน
ท็อปปิ้งแล้วเด้
ท็อปปิ้งคล้ายๆโรยใส่แตงโมนี่
อ๋อแม่นแม่น
ตามคลิปที่เราเห็นมานะ แล้วซะโซ่ผัดอันปลาให้แห้งก่อนทุกคนให้กรอบเลยแหละ
เนื้อปลาของเราก็ได้แต่ตัวเดียวนะทุกคน
หายากยากทุกคนปลาซ่อนอยู่อันหลวงพระบางนะ นี่บังเอิญนั่น ได้มาแบบบังเอิญเนาะ
แม่น
แล้วก็ซื้อนำเข้าไว้ประมาณสามตัวนี่แหละแต่ว่า เรากินไปแล้วเมื่อวานนี้สองตัวแล้วก็จงไว้ แบ่งไว้ทำอาหารไทยนะ แล้วโซ่คั่วปลาแป๊บนึงทุกคนให้เรื่องหอมก่อนเรื่องกรอบก่อน เสื้อผ้า ซาโซ่ก็ กำลังซอยอันแตงโมอยู่
แม่น
เพราะว่าต้องได้เฮ็ดเป็นลูกเต้าแบบนี้นะทุกคน ลูกเต้าลูกเต้าต้องเอาเม็ดออกเด้อซาโซ่บ่หรือบ่ออก ต้องได้ออกหน่อยนึง ฮะ ในสูตรจะมีอันน้ำตาลทรายทุกคนผมก็ใส่ไปนิดนึง น่าจะเป็นเพิ่มความความหวานอ่อนๆบ่นะ
แม่นเพราะว่าเนื้อปลานะบอก
อืมแล้วก็ผัดเลยเพราะตอนนี้มันเนื้อปลาก็เริ่มจะแห้งละนะทุกคนเริ่มออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆละ เนื้อปลาซ่อนที่ว่าซอโซ่ตำเมื่อกี้นั่นแหละ นะทุกคนเบิ่งคือว่าเนี่ยก็โซโซ
มันคือว่าง่ายนี่ทุกคนแต่ว่า
อ่าแต่ว่า โอ้โห ใส่ ใส่วิธีการทำนี่หลายขั้นตอนแล้วก็
แม่นแม่น
ต้องพิถีพิถันคือเก่าเลยคนนี้เนื้อสีทองแล้วคน เริ่มหอมแบบกินอันเนี่ยก็ หอมแบบแห้งๆนะทุกคน
อืม
<laughs> หอมแบบ สิว่าไม่เกี่ยมกับบ่ได้มาหอมแบบแห้งๆนะ นี่แตงโม
หอมแบบกรอบๆนั่นทุกคน
ซาโซต้องจัดงามๆเลยแตงโม
กับพยายามอยู่จ้าบ่าวพิมพ์จ้า
อ่ะตอนนี้ก็เรื่องไล่แล้วทุกคนแต่ว่า ป้ามันยังจับโตกันเป็นก้อนอยู่นะเดี๋ยวพิมพ์ข้อไป ขยี้ขยี้ให้มันแตกออกก่อนทุกคน
ได้ที่บอกผมรู้สึกว่า
ฮะ
ได้แล้วติ
เอาเรื่องอะไรนึงได้อ่ะซาโซคนคนท่า เป็นแป๊บหนึ่งกันนะจะได้ละเพราะว่าบางบาง บาง บางอันอันมันยังกินนั่นอยู่เลย ได้แล้วเนาะเรื่องแล้วเนาะโอเคอ่ะ
ได้แล้ว หอมเจียวลงไปคลุกน้ำกัน
เอาเลย อ๋อคลุกอันหอมเจียวใส่เลย
แม่
อือหือเหมือนหอมเจียว หอมหัวแดงเนาะที่ทอด อืมทุกคน อย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวตักพักไว้นิดนึงก่อนบอกให้มันเย็นนิดนึงก่อน
อ่าฮะ แมน นี่ทุกคน อืม เป็นเนี่ย
สรุปว่าเป็นของว่านแม่นบ่ตัวนี้นี่
โมเนใจคือกันนะทุกคนคอมเมนต์บอกเราเลยผู้ใดเคยกินแล้วก็เมนูนี้เป็นของหวานหรือของคาวทุกคนเพราะว่า จะกินกับแตงโมนี่นะ โรยใส่แตงโม ตอนนี้เราต้องลอง
น่าจะเป็น ของว่าน
โอเคเอา เราถ้าให้ปลาเขาเย็นแป๊บนึงทุกคน
แม่นแม่น
วินาทีแห่งการโรยโรยให้ทึกอันทุกชิ้นเลยเดี๋ยวซาโซเดี๋ยวเราจะกินแล้ว อ่านี่เลยทุกคน <laughs> แตงโม ปลาแห้งนะทุกคนอาหารไทยโบราณหรือเป็นอาหารชาววังอ่าประมาณนี้แหละที่ว่าเขาบอกมานะทุกคน น่ากินแล้วก็อยากลองไล่ทุกคนพอก่อนซะโซ เดี๋ยวถ้าว่าชิ้นส่วนได้ที่ว่ามันบ่ทึกเราเราค่อยเอาปลามาใส่
ประจำเนาะ เดี๋ยวโซโซก็ซีมแต่เนื้อนี้กับอันนี้นำกันเบิ่งทุกคน
ปลาซ่อนมาผัดใส่อันน้ำตาลทราย นะ
มากับ หอมแดงเจียว แต่กลิ่นนี่หอม
อือฮึ
เนื้อปลาซ่อนแห้ง
นี่ทุกคน อือหือ เป็นอะไรซะโซ
อืม
บ่มีรสชาติอะมีบ่
มีมี
อ่ะ
อืม
นี่ มาทุกคนเดี๋ยวเราข้อซีมก่อน ตั้งก่อนเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับของหวานบ่ อ่ะซะโซซีมก่อน
แซ่บอยู่นะกินแต่นั้นก็แซ่บบ่เป็นหอมเจียวแล้วก็ได้ความหวานนิดหนึ่งแม่
เป็นบ่ มีหวานอ่อนๆ อืม
มาทุกคน แตงโมปลาแห้ง
อือฮึ
ครั้งแรกคำแรกนะทุกคน
ไป
นี่
<laughs> เห็นได้จัง
อืม
มันเป็นจังใด
เวลา เรากัดเข้าไปกับน้ำแตงโมแล้วแตกออกมาแล้วก็ได้ความหวาน ของน้ำแตงโมเด้ทุกคน แล้วก็
แปลกๆบ่แปลกบ่แปลกหลายเลย
อืม เดี๋ยวขอกินอีกคำหนึ่งก่อนโซ่ก็อยู่บ่
เบิ่งหน้าซาโซก็รู้สึกแปลกๆแล้วทุกคน
เดี๋ยวนะ
นี่แหละสิ่งที่เราบ่เคยกินมาก่อนในชีวิตนะทุกคนมันก็จะแบบ รู้สึกแปลกๆได้ตื่นเต้นได้งงๆแด่
แต่มันก็ได้ความนัวๆมันๆหอม เจียวอันบัวเขาแล้วก็พิมพ์
อืมมา
แต่รสชาติแซ่บ
แซ่บแบบใดล่ะ
ก็แซ่บเลยทุกคน
แซ่บบ่ช่างอธิบาย
แม่
อ่าเดี๋ยวว่าพี่พ่อสิเบิ่ง
อืมแต่ว่าแซ่บ
อ่ะซาโซจับกองให้หน่อยนี่
อีกคำ
มา ครั้งแรกของบ่าวพิมพ์คือกันทุกคน ข้อออก จุดที่มันมีอันนี้ มา อ้าว กินกับแบบเป็นกินปลาซ่อนแห้งอะไรเนาะซ่อนแห้งแต่มันจะหอมอัน
เนี่ยมันกินแซ่บดีเจ้าโซ่ว่ะ
โอ้ แม่น หอมอันนะหอมแดงทอดเจียวนะ
อืมบ่แต่ คันกินโดยรวมมันก็เข้ากันอยู่ได้ ต่างแต่ว่ารสชาติภาษาอธิบาย
แปลกทุกคนยอมรับว่าแปลก
เป็นรสชาติที่บ่เคยกินมาก่อนหั้นเนาะ
แม่น บ่ผิดกับบ่ฮู้ว่าอธิบายได้ทุกคน
<laughs> บ่
เพราะว่าเนื้อปลาน่ะซาโซเวลาเราเราย่ำถึงเนื้อปลาน่ะมันจะมีความ เนาะกลิ่นของปลาช่อนหั้นนะมันจะมีกลิ่นเฉพาะอยู่แล้วหั้นนะ
แม่น
แต่ว่ามากินเข้ากับแตงโมซาโซกองขึ้นมา กินเข้ากับแตงโมแล้วมันก็คือแบบ กลิ่นของปลาช่อนก็หายไปเนาะมันก็หอมกลิ่นของอัน หัวหอมแดงทอดนี่นะ อืม สดชื่นเลยซาโซ รู้สึกว่าสดชื่น
แต่ว่ามางงว่าหอมแดงมากินกับแตงโมเนี่ย
อือฮึ
บ่น่าเชื่อมันจะเข้าแต่มันก็เข้านะทุกคน
อืม อืม มา
แม่นบ่ นะตั้งนั่งกินมันเพลิน
นั่งๆกินเลยทุกคน แซ่บเด้อแต่ว่ามันจะแปลกๆนิดนึง สำหรับพวกเรามา มาทุกคน
กินต่อ
แม่น นี่แหละทุกคนเป็นสิ่งที่ว่าเราอยากลองหลายและก็ได้ลองแล้วนะสูตรนี้ แตงโมปลาแห้งอาหารไทยโบราณอาหารสว่าง
อืม
สดชื่นเนาะเวลา
แม่
เวลาน้ำทึกแตงโมทุกคน
ยำ
พอปลาซ่อนนี่ เนื้อปลาซ่อนเวลาเรามากินทึกกับแตงโมพร้อมกันนะย่ำพร้อมกันนะ เนื้อของปลาซ่อนมันจะมีกลิ่นของมันแล้วมันก็คือแบบมันจะหายไปเลยทุกคนหอมกลิ่นของอัน นี่ก็หัวหอมแดงทอดนี่นะ อืม <laughs> บ่คิดว่าแบบของคาวเพราะว่าปลาซ่อนมีกลิ่นคาวอยู่แล้วทุกคน
แม่น
มากินใส่กับเนื้อเข้ากันเลยแตงโมอ่ะกินได้เพลินๆนะทุกคนอือหือ
หมู่เพิ่นได้เคยกินเด้ทุกคน คอมเมนต์บอกสาวโสได้ว่าเคยกินแล้วบ่เมนูนี้
แล้วก็
อยากทุกคนได้ไปลองกินทุกคน
แม่นผู้ใดบ่เคยอยากให้ลองทุกคนแล้วก็
แม่น
อย่าลืมว่าคอมเมนต์บอกเราได้ว่าเมนูนี้เป็นอ่ะของคาวหรือของหวานนี่คือสิ่งที่เราอยากรู้ทุกคนอืมแล้วอีกตึม texture หนึ่งมันจะรู้สึกกรอบๆนะส่วนเนาะเวลาเราย่ำทึกอันเม็ดของแตงโมเฮ้
แฮ่ <laughs>
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้วว่าจะโซ่บ่ได้แล้วโซ่บ่ได้เมล็ดออก
สมัครกันนะทุกคน เครื่องปรุงบ่มีหยังมีแต่น้ำตาลเท่านั้นนะทุกคน
มีแต่น้ำตาลที่ว่าเราไปผสมใส่กับปลาตอนคั่วนะทุกคนไอ้ความหวานของอันแตงโมนี่ก็
แม่น หวานอยู่แล้วนะ
อืมหวานอยู่แล้วรวยซ้ำเลยบ่ซะโซ่เนาะ
อืม
อย่างนิดหน่อยทุกคนอืมแต่ว่าเห็นเขาทำอยู่ในคลิปมันนะเขาจะใส่อันใบมิ้นเนาะซะโซ่เนาะอันสะระแหน่นะ
แม่น เพิ่นน่าจะเอาตกแต่งอะล่ะติบ่พิม
แม่นบ่ หรือว่าบ่ได้กินกับเนาะอืม
ขอเมล็ดออก
เพราะว่าคันถ้าว่าเรากินแต่แตงโมละลาก็เป็นแตงโมปกติแหละแต่ต้องกินเข้ากับอันเนื้อปลาซ่อนกับอันหัวหอมแดงทอดมันจะเข้ากันเลยทุกคนกินไปกินไปแล้วก็เพลินไปนะ
แม่น
รู้สึกว่าแกนแตงโมหลายๆทุกคนเมล็ดแตงโมลืมข้อออกแป๊บนึงอ่ะได้จากอันพูละคำอู้ทุกคนเม็ดแตงโม
เนื้อปลาซ่อนนี่ก็หากินยากอยู่แล้ว
เต็มเลย แม่นมาเจอเม็ดแตงโมแห้งหากินง่าย
อืม
อะไรวะ
แฮ่งกินยากเถอะ
พูด
<chuckles>
นี่เอาเมล็ดออกแล้วทุกโอ้ยอย่างเยอะเลยทุกคนเบื้องนี้เอาแกะออกก่อน
กินเลย มันได้อย่างน้อยว่าแม่นหยังแต่กินเม็ดมันแล้วมันจะมันจะไปที่เกาะ
เมล็ด ไปไปแตก
ออกแม่น
แตกแตกนออยู่แตกงองอกอยู่ในลำไส้ อืมบุขึ้นทุกคน
อืม
แล้วเมนูนี้มันจะเข้ากันพวกเราสงสัยมาตั้งดนตั้งนานแล้วไอ้ซอกซื้อเนื้อปลาซ่อนบ่ได้นะแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ขวาทุกคนเบิ่งแล้วขอเอาเม็ดเมล็ดแตงโมออกก่อนทุกคนบ่พิมพ์ก็กินเข้าไปไล่เมล็ดแล้วเดี๋ยวมันจะไป เดี๋ยวมันจะไปอันออกอยู่ในลำไส้ อืม
นี่นะจะโซ่ ขอเอาตัวนี้มาก่อน
อืม
เพราะว่าเมนูต่อไปของเราจะโซ่จะเอาอยู่ในหัวนี้นะทุกคน
อืม มีหลายแฮง
ตัวนี้ รวมน้ำพริกผัก
หมด
มีได้เด็ดที่เราบ่ได้เคยเฮ็ดบ่นะ
เพราะว่า ปึ้มที่ว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีมันส่งมาให้ก็ ต่อไปนี้เขาจะเริ่มเอาเมนูในปึ้มออกมาเพราะว่าเบิ่งเป็นสูตรอาหารไทยแท้ๆเลยทุกคนเพราะว่าเขาบอกรายละเอียดเลยนะ
แม่น มีวิธีบอกนี่นำนะน้ำพริกนรกปลาย่างก็มีหมดนะ
วิธีการทำว่าวิธีบอก
เอา
วิธีการทำแล้วก็หน้าตาของอาหารนี่ซะโซ
แม่น
เห็นบ่
นี่
นี่หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ส่วนชื่อก็คือนี่เป็นเมนูนี้ก็น้ำพริกนรกปลาย่าง
แม่นแล้ว
ก็มีน้ำพริกหลายอย่างเลยทุกคนนี่แหละสิ่งที่เราจะเฮ็ดต่อไปคือสบายแล้วทุกคนมาซะโซขอบพระคุณเพิ่นอีกครั้งหนึ่งที่ว่าส่ง ปึ้มตำราอาหารไทยมาให้พวกเขาบ่พิมพ์ยังจำคำคอมเมนต์นึงเลยที่ว่า เขาเคยเอาปึ้มตำรานี่นะมาครัว จากสูตรในตำรานี่เลยมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์หลายคนเลยแหละซะโซว่าหายาก หายากหลายถ้าว่าเป็นปึ้มตำราแบบนี้
อ๋อ แม่นบ่
คนที่ว่าส่งมาให้ถือว่าเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ว่ารักษาเกี่ยวกับอาหารไทยแล้วก็ปึ้มตำราไทยได้ดีหลาย บางคนนี่บ่มีเลยคนเอิ้นซะโซ ตามที่เพิ่นคอมเมนต์มานะนี่พวกเขาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่ว่าที่ผ่านมาเราก็บ่ค่อยได้เอามามาครัวเนาะเพราะเราไปเบิ่งในแต่อ่าโซเชียลมีเดียตามการสอนอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะทุกคนแต่ว่าอืมมื้อนี้เราเราเลยเอามาเฮ้ยอะไรวะแย่งกันพูด
อ๋อ แม่น แม่น เราก็ ขอบ <chuckles> เราก็อยากขอบใจเนาะที่ว่าเพิ่นเอ็นดูเรานะที่ว่าส่งอ่า
แม่น
นั่นก็
ปึ้มมาให้
แม่นปลื้มดีๆแบบนี้มาให้เราทุกคน
สมุด ตำราไทย
แม่นเมนูต่อไปเจอกันแน่นอนทุกคนเกี่ยวกับน้ำพริกแน่นอนนะทุกคนที่ว่ารวมน้ำพริกเฮ็ดมันครบหมดนี่เลยบ่บ่พิมพ์
มีหลายเลย หมดเลยแต่ว่าแต่ว่าเราต้องได้ทยอยทำซะโซไปเอามาอีกปึ้มมัน
เฮ็ดครบหมดเลยนะ
ยังมีปฏิทินน้อยแน่อันนี้เป็นปึ้มแบบโอ้โหทุกคนหน้าเลย เยอะมากเมนูน้ำพริกอาหารไทยนี่แหละ มีเยอะมากอาหารไทยนี่อันนี้ก็เป็นนั้น
นี่นะ
ปฏิทินเล็กๆเนาะ
แม่นที่ว่าตั้งโซ่ได้นะทุกคน
เออซาโซเราก็ลืมเบิ่งว่ามันอยู่ปีใดตัวนี้เป็นปีสองพันยี่สิบสี่เด้ซาโซ
อันนี้มันสองพันยี่สิบสามบ่พิมพ์
นี่ทุกคน บ่พิมพ์บ่แน่ใจว่าอยู่เมืองไทยเขาเฮ็ดปฏิปฏิทินเพื่อไว้สองพันยี่สิบสี่บ่ แต่ว่าเออ
บ่หรือว่าแต่มันปีสองพันสี่เพิ่นฝากมาให้
แม่นแล้วแม่นแล้ว อันนี้แม่นอัน อ่าท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่อันต้นปีนะทุกคนประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วแหละนี่ อันนี้เมนูนี่ไล่กันเลยแต่ว่าเป็นเป็นภาษาอังกฤษ
บ่พิมพ์ น่าฮักนะแม่นแค้นนำทุกคน
อืม นี่ ทุกคน เยอะมากเดี๋ยวเราจะทยอยทำก็แล้วกันเนาะ
แม่นๆ
อ่ะมื้อนี้ซาโซขอบคุณหลายๆที่ว่า ทุกคนเข้ามาชมคลิปของเราทุกคนเป็นเมนูที่ว่าแปลกใหม่หลายแปลกใหม่แท้ๆทุกคนเอาแตงโมมากินกับเนื้อปลาแบบมันมีกลิ่นคาวอยู่แล้วนะแต่ว่ามากินแล้วมันเข้ากันเลยรู้สึกว่าสดชื่นเวลาเราเคี้ยวทึกแตงโมย่ำทึกแตงโมนะ
แม่นๆ แม่นๆ
แล้ว
แน่
<sighs> บ่พิมพ์ยัง
ขอบ ขอบใจสำหรับคอมเมนต์ดีๆอีกตึมครั้งหนึ่งนะทุกคนในคอมเมนต์ที่ว่าญ้องสาวโสหรือกับบ่าวพิมพ์ก็ว่าแม่นนะทุกคน
แม่ อืม
ซึ่งว่าสาวโสก็มีความตั้งใจดีแท้ๆทุกคนที่ว่าจะอยากเฮ็ดแล้วก็อยากจะนำนั่นก็นำเสนอเมนูอาหารไทยนะทุกคนเพราะว่าหลักๆก็แม่นสาวโสเป็นคนมักกินแด่ซั่นๆนะบ่าวพิมพ์ <chuckles>
อือ แม่นผู้ใดก็มักกินซะโซถ้าว่าเจออาหารอร่อยแบบนี้นี่เมื่อกี้บ่พิมพ์ว่าว่าอยากจะบอกว่าลืมเอาข้าวลองมากินกับเบิ่งแต่ว่าเรากินหมดไปแล้ว
แน่ <chuckles> <chuckles> บ่ทันแล้วแหละ
แม่นซะโซก็เลยว่าเว้าไปก่อนบ่พิมพ์ว่าอยากจะเอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียวนะทุกคนลองมากินเบิ่งว่ามันจะเข้ากันบ่
อืม ถ้ากินกับปลาแห้งเข้าแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าต้องกัดแตงโมใส่น้ำเด้อ
แม่นเข้า แม่น อ่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าอยู่กับพวกเราจนจบนะทุกคนเจอกันคลิปต่อไปกับตำราอาหารไทยยังเยอะมากเดี๋ยวพวกเราทยอยทำกันแล้วกันเด้อขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่เด้อทุกคนนี่โซโซโซแป๊บนึง
อือฮึ แม่นๆ ก็สู้หลายแล้ว อืม
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก